สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญาดินทัศนีเทวีนะคะ รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคำถามที่ว่า คือเวลาที่เรากำหนดรู้กับอะไรเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจมอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นมาก อย่างเช่นดูเวทนาก็จมมาอยู่กับเวทนา ถึงแม้ว่าเราก็จะพยายามสังเกตอาการอยู่ แต่ว่าจิตใจที่จิตรู้เนี่ยมันเหมือนกับมีความอยากมากกว่า แล้วมันก็เราไม่เท่าทันความอยากมันเลยเหมือนกับเข้าไปผสมรวมทำให้เวทนามันแรงไปอยู่กับความคิดความคิดก็ยิ่งแรงอย่างเงี้ยนะคะ เราควรจะต้องทำเช่นไรดีนะคะ เนี่ยเรารู้แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่นี่ก็คือแปลว่าสังเกตอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องทำยังไงให้รู้เรารู้แบบตื่นอะรู้แบบแตะรู้แบบยังไงอะรู้แบบไม่เข้าไปจมนะคะ ก็อาจจะต้องรู้ปล่อยนะคะ รู้ปล่อย หรือว่าถ้าเกิดอาจจะทิ้งในส่วนนั้นไปเลย แล้วก็กลับมารู้อยู่ที่ทำยังไงก็ได้ให้ตัวรู้มันอยู่ที่ตัวรู้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปจมกับอารมณ์มาก เพราะตัวรู้เนี่ยถ้าเราสังเกตมันดีๆนะคะ มันก็เกิดดับ มันก็คือเดี๋ยวมันก็รับรู้อารมณ์นั้น เดี๋ยวมันก็รับรู้อารมณ์นี้ เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมุติว่ามาถึงตรงนี้แล้วนะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็สามารถไปต่อได้ในการที่แบบสังเกตการรู้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปจมอยู่กับสิ่งที่ถูกรู้นานเกินไป มันจนไปแช่จนไปแบบเหมือนกับว่าสภาวะมันจมนะคะ มันยิ่งทำให้เราอยู่กับตรงนั้นนานนานมากกว่าคนที่ปฏิบัติไม่เป็น แต่ว่าไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ก็คือปล่อยมันไปปล่อยมันไป <laughs> อย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะดีกว่า ก็ทำให้ตัวรู้เนี่ยมีกำลังมากขึ้นได้อยู่กับสิ่งสิ่งไหน ตัวรู้อยู่กับสิ่งสิ่งไหน สิ่งสิ่งนั้นก็จะมีกำลังตัวรู้ไปแบบเหมือนกับเพ่งอยู่ที่กายอย่างเงี้ยนะกายมันก็ยิ่งแข็งยิ่งเกิดสภาวะนู่นนี่นั่นอะไรของมันนะคะ แต่ถ้าตัวรู้อยู่ที่ความคิดอย่างเงี้ยนะความคิดก็ยิ่งโหมีกำลังมากใหญ่เลย เพราะอะไรเพราะตัวรู้ไม่ได้เป็นตัวรู้ที่มีประสิทธิภาพที่จะรู้แล้วมันตื่นรู้แล้วมันดับนะคะ แต่รู้แล้วกลายเป็นเพ่งเข้าไปใหญ่เลยนะคะตัวนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องสังเกตละเอียดเหมือนกันนะคะต้องสังเกตละเอียดเหมือนกัน ถ้าเราแบบเราเป็นตัวรู้ของเรามันเป็นลักษณะนี้เนี่ยตัวรู้นี่ประกอบด้วยความทะเยอทะยานนะคะเพราะตัวรู้ตัวนี้ประกอบด้วยความเพ่งเนี่ยนะคะ เพ่งจนสภาวะมันแบบเบิกบานไปด้วยการเพ่งนะการเพ่งอย่างเงี้ย นะคะ มันก็จึงทำให้เราเป็นอย่างที่เราเป็นนะรู้สึกอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกว่าไม่มีความสุขหรือรู้สึกว่าจิตมันไม่ตื่นมันจมไปในสภาวะนะคะ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนดูนะคะ ลองไปปรับเปลี่ยนดู ลองแบบรู้แบบสังเกตเบาๆนะคะ รู้แบบสังเกตเบาๆ รู้แบบสังเกตตัวรู้ในการเปลี่ยนแปลงที่ตัวรู้รับรู้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างในปัจจุบันขณะเนี่ยตามความเป็นจริง อย่างเงี้ยก็พอนะรู้แบบรวมๆนะคะ ก็จึงขอฝากคำแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้นะหวังว่า จะเป็นประโยชน์นะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป ใครแชร์ออกไปขอให้ร่ำรวยมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ปลอดภัยจากโรคโควิด รวมถึงปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนเกื้อกูลกันนะคะ ก็พี่มินให้บูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อเพชรอยู่นะคะ ใครยังสนใจด้านศาสตร์พลังงานนะ เอาสิ่งที่เหมือนกับเป็นพลังงาน พลังงานจะดีได้ก็จะมาจากจิตที่คนก็จะมาจากจิตผู้ที่แสนดีผู้ที่มีธรรมอย่างเงี้ยก็คือเสด็จพ่อของเพชรนะคะ ท่านฝากพลังงานของท่านไว้เป็นฐานบารมี และให้เทวดาต่างๆ ที่อยากมาร่วมบุญสร้างกุศลเนี่ยแปลงบุญญาฤทธิ์ของตัวเองมาเป็นบุญ มาเป็นพลังนะคะ ที่มาเขาเรียกว่ามาเกื้อกูลมาเชื่อมต่อกับธาตุสีดินน้ำลมไฟที่เป็นอัญมณีนะคะ ก็เนี่ยก็ใครอยากจะมีสิ่งนี้ไว้นะคะ เป็นที่พึ่งภายนอกนะ เป็นที่พึ่งชั่วคราวนะคะ เกื้อกูลกันได้ตามเหตุปัจจัย ถ้ามีความเข้าใจในเรื่องนี้ก็อนุญาตยินดีให้บูชานะคะ ใครอยากจะเหมือนกับเกื้อกูลนะ เพราะว่าปัจจัยทรัพย์เนี่ยก็จะเป็นของท่านนะคะ และท่านก็จะเหมือนกับสามารถที่จะมีปัจจัยในเมืองมนุษย์ในการสร้างบุญสร้างกุศลในรูปแบบที่ท่านอยากจะทำนะคะ เลี้ยงดูพี่มินด้วย อันนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่งด้วยนะคะ เป็นสัมมาอาชีพของพี่มินก็ใครอยากจะเกื้อกูลกันก็บูชากันได้นะคะ ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ IG เกล็ดแก้วนาคาเทวาแล้วก็เฟซของคุณเมย์นะคะ เฟซนฤมาศอรินรัตน์ติดต่อได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ